มื้อนี้เราสิผัดเส้นเฝอสู่กินเด้มื้อนี้
สั่งมา
นี่ หมู่สอนดอกผัดกันนี่
สอนละจำ รอบหน้าจะได้เฮ็ดครัวกิน
นี่เหี่ยละหมากพริก เบิ่งเด้อสูตรก็
ทำไมไม่ใส่
มันบ่ว่าสิย่าง
มันไปซอยนะบ่เคย
ไปซอยไม่ได้
เพราะว่าเขาถือหมากพริกไปซอยบ่ว่างบาดนี้
สิได้ถ้วยอยู่สิได้
เอาลงตาม
พริกก็เหี่ยแล้วนะพริก
เอาลงตามลัง หิวเลย
กะ
หิวแล้วก็โตคน
พริกเก็บมามื้อนี้ คลิปก็อยากถ่าย ใหม่เคยคนเลย
เว้ย เรียกว่ามือพนักงานเนาะ ก็เมื่อยนำเด้
คนมันก้อนแล้วคือ
กระทอด
นี่สูตรนี่เด้ ถ้าอันนี้มันม่อนคือ ก้นมันบ่ตั้งไง มันเลยลื่น
กากน้อยตัวนั้น
เอาไม้แห้ง
สูตรเลยเด้น่ะ จักสูตรได้ดอก กำลังเจียวกระเทาะกระเทียมอยู่น่ะ ผัดเส้นเฝอนี่มันนี่ ผัดหมี่เด้อ ที่ย้อนอดีตว่าซั่น
หมี่ลาวบ้านเฮาเด้อ
หมี่ลาวได้ว่าซั่นเนาะ คนก็สองคน
หมี่ไทยเด้อ
หมี่ลาวนะ มันจุดจวดเลย
ลืมไฟแล้วเหรอ บ่ต้องคน เดี๋ยวมันละลายเอง คันตัวสิเอาฮอทดอกใส่นะ เอาลง
ก็ซอยเลยฮอทดอกนะ ซอยใส่เลยเลยมันผมนะ
ลงบางๆ มันอยากย่างเนี่ย อยากย่างก็ใส่
ซอยลงเลยเป็นใช่ ไปไกลก็ได้ซอยกัน
เอ้ย
บ่ว่าง
อันนั้นปล่อยไว้หั่น มันเป็นยังไม่ได้ใส่น้ำนะ
เครื่องบ่พร้อมนะ หาพร้อมเพียงอีก
อุปกรณ์ไม่ครบ ใช่
ไว้ฮอทดอก ฮอทดอกใส่ก่อน
เออ
ฝากครึ่งก็ยังให้น้อยก็ได้ซอยแล้วกัน
เออ
นะ คนสอนเท่าไหร่เฮ็ดกินยากกังเฮ็ดบ่เป็นดอก ให้หมู่มาสอนมาหยัง
อ้าว ข่อยสิเป็นทีเดียวโลด
นะ เถียงเลยได้หมด
มันก็เอาลงแล้วมันก็ คันอยากปรุงเพิ่ม ซิมตอนนี้เด้อ น้ำมันนะ
ซิมเลยจ้ะ
ซิมไหมเคย แตะแตะเบิ่ง
ปรุงมันเลยครับ เค็มก็สิจาง ถองน้ำลงเลย
ไม่ใช่ เพราะว่ามันอันนั้น
เอาลงแล้วเพื่อน
เออ เอาลงแล้ว ผักก็เอาลงตอนนี้ คันสิใส่ผักนะ ไม่ใช่
ผักหอม
แบบว่ามีถั่วงอก มีกะหล่ำมันนะ
ตัวลงกะล่างแล้วจัง
สมควรมันมีนี่
ซิม อ่ะ
หลายก็ซิม
ไม่ใช่กัน
ສູດຊີມກັບມືເຈັບແລ້ວເດີ.
ບໍ່ຫວານ ນ້ຳຕານລົງ. ເອົາເກືອບໍ່ຫວານເບິດ.
ຈາງພ້ອມ.
ເອີ ເພື່ອໃສ່ເສັ້ນ.
ໃສ່ເສັ້ນຈັ່ງຊີ້ນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຖ່າຍໄປນັ້ນ ວິທີທຳຜັດເສັ້ນເຝີ. ຕື່ມເຂົ້າໄປໃນບໍ່ແຊບ. ເຮົາເປັນຄົນໄທແລະຖ້າກິນເຮົາ.
ອ່ອນເຫຼືອເກີນ.
ໃສ່ເສັ້ນຍັງຊິຈາງເລີຍ.
ເອີ
ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ.
ເປັນດອກໄມ້ເລີຍວະ.
ຕົວມັກເຄັມຢູ່ແລ້ວ.
ຊິຢາກເຄັມ.
ເສັ້ນລົງບັດນີ້.
ວ່າເຄັມກໍບໍ່ຢາກເດ້ ເຄັມແລ້ວກໍກິນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ຕ້ອງກາງໆ.
ເສັ້ນລົງແລ້ວ ເສັ້ນລົງແລ້ວ ລໍຊົມວ່າຈະເປັນສີໃດ.
ສີເຫຼືອງອ່ອນໆ. ເອີ
ແລ້ວມັນກໍກະທະປີ້ນ.
ປີ້ນ.
ນ້ຳຫຼາຍໂພດ
ບໍ່ຫຼາຍ ເສັ້ນຍັງໄດ້
ອືດ.
ນ
ລົນໃຫ້ທົ່ວ ລົນໃຫ້ທົ່ວ.
ທາງລົນ ອ້າວ ໄປເຊັກມັນກໍໄດ້.
ອ້າວ ຂ້າງນັ້ນຄືແດງ.
ຄັນແບບພູດໃນນັ້ນນະນະ ມີໝາກພິກທອດ ມີເລືອດ.
ມັນບໍ່ມີເລືອດນະ.
ໄປຊື້ມາຄົບ.
ນີ້ກໍຄົບແລ້ວນະ.
ຄົບແລ້ວ ອັນນີ້ກໍກິນໄດ້ແລ້ວ.
ນີ້ແຫຼະ ນີ້ກໍແຊບແລ້ວແຫຼະ ເຮັດກິນເອງເວີຍ. ເອົາໄປທາງຫຼັງ.
ໄປທາງຫຼັງໄດ້ບໍ່? ໄປທາງຫຼັງໄດ້ບໍ່?
ໄກ ເຫັນຄົນເດີ ນີ້ໄດ້ຮະ ເພິ່ນຜັດເສັ້ນເຝີສູ່ກິນໄດ້ມື້ນີ້.
ພັນລະຍາ ຕຳມື້ນີ້ຜັດບໍ່ມື້ນີ້?
ຄືນນີ້ຕຳເສັ້ນ ເອົາແຕ່ເສັ້ນໃຫ້ກິນຊ່ວງນີ້.
ສ້ອມມາ
ສ້ອມຢູ່ຕູ້ພຸ້ນ. ນີ້ເຮົາ ມັນຄືເຫຼືອງແດງ ມັນໂທລະສັບມັນຄືບໍ່ແດງເນາະ ເປັນເປີດ.
ນີ້ມັນບໍ່ໄດ້
ສອນກັນນະ. ຈັກສຽງຄືຈັ່ງເບິ່ງ
ປິດໃນຄົວ.
ເບິ່ງຄືຈັ່ງເປີດຕາໄວ້ ຄົນບໍ່ເບິ່ງ. ເລີ່ມຊິເປັນຕາກິນແລ້ວນີ້ ໃກ້ຊິໄດ້ກິນແລ້ວ ຖ່າຍຈັກໜ່ອຍ.
ງາມເທົ່ານີ້ແຫຼະ.
ເຫຼືອງເລີຍ
ເພາະວ່ານ້ຳຕານເພິ່ນໄມ່ໄດ້ເອົາໃໝ່ປານໃດນະ ອັນນີ້ເຫຼືອງກາງ ຄັນມັນອັນແດງ ມັນແດງກວ່ານີ້.
ໂຍກຄົວບໍ່ໃໝ່ບໍ່ແດງ ດີລະ ເຮັດກິນຊື່
ໆ. ບັດໜ້າຈັ່ງເອົາໃໝ່
ເຮັດກິນ
ບັດໜ້າຈັ່ງລອງ ຄັນຊິເອົານ້ຳຕານໃໝ່ ເອົາກຽມ
ຕົວນີ້ ໄປຊື້ເຄື່ອງມາຄົບ ຖົ່ວງອກ.
ໂອ້ ມາບໍ່ຖົ່ວງອກບໍ່ມັກດອກ.
ນີ້ ເອົາບໍ່ມັກກໍບໍ່ໃສ່
ໃສ່ຜັກກະຫຼ່ຳກໍໄດ້ ພໍດີແຊບ.
ກະຫຼ່ຳແຫ້ງ
ຜັກກະຫຼ່ຳເອົາມາກິນກັບກໍໄດ້ ຜັກກະຫຼ່ຳ.
ໃສ່ ເຫັນບໍ່ ເຈົ້າຊື້ໃນຕະຫຼາດນັດນະ ເຫັນແມ່ນ້ຳເລີ່ມແຫ້ງ.
ໂອ້ ເຫິງເລີຍນີ້ ລໍຊົມນຳກັນວ່າຊິແຊບຫຼືບໍ່ແຊບ. ວ່ານ້ຳຫຼາຍເບິດຫຼືນ້ຳມັນ.
ครึ่งโลตายเขาเดียวกินเลยเนาะติงฟุ้งบาด
ผักหมอนี่ ต้มหน่อไม้ได้นี่ไปแกงนี่กันนะ
แกงมืออื่น หอมแล้วเปล่าหอมแล้วเปล่า หอมไป
หอมแล้วหอมอิ่มแล้วทั้งนั้น
โย่ค่ะนี่เขาเพิ่มของหวานแล้วนะนะ กันเลยแล้วจะเฮ็ดยัง
กินเส้นนี่นะจ๊ะ
เอ้ย
บ่อยากบ่
เออซื่ออยู่
พอแล้วมั้ง
เห็นว่ามันแห้งอยู่พอละมั้งพอละมั้ง
ข้านคน
แต่ตอนนั้นเราน้ำลายน้ำลายนะ
มันก็ล้นข้านคนมันก็แซ่บพอแล้ว
เดี๋ยวมันให้มันแห้งคักแน่มันจะได้นั่นแช่เออ ถ้ามันใส่ผักอีกพอดี
ใส่หอมลงไปโอ้ใกล้แล้วใกล้จะได้กินแล้ว เห็นเพอกำหนึ่งทันที1,000
เออนั่นน่ะ
กำละพันได้ไปโรงเรียนนะกี่ซื้อ
เขาเฮ็ดเป็นมัดได้
ถุงละพันละพัน ซื้อแซ่บเลยล่ะ
อ่ะ สำเร็จ ชิม ทานมะพร้าวกับปรุงตอนร้อนนี่เด้อ ลวกปากซะละข้าวแล้ว
ฝากให้มัน โอ้หอมเลยใส่ผักเลย
เอามาแก่แนวมันนะ
อืม
การบอกมันลวกปาก
เป่าข้าวนึงเลยย่ามันลวกลิ้นใช่ไหมงี้
อยากแห้งปานนั้นโบ ขาดพี่ช้างเค็มไหม
อืม
อีนางบอกว่าพอดีนะเจ้าน่ะสิจาง
จางนก
จางก็เติมน้ำปลาเอาได้แล้วแหละ
จานแน่มั้ง
เอาล่ะจานตัวนี้น่ะไม่ได้เปื้อนเลยจานทุกคน
ใส่ใส่ผักหอมนะ
ไม่ต้องให้การมันมาเอา
จานเลยจานมันจานเลย
จานกินพวกเขาพัดเพ้อ
บอกกินบ่ได้แล้วให้ลองชิมมื้อนี่กว่า